เตรียมทำการทำแหนมหมูเนาะทำแหนมหมูส้มหมูนี่แหละยายหอมว่าจะทำเป็นแหนมตุ้มเนาะพี่น้องแหนมตุ้มก็คือทำเป็น ใช้วิธี ห่อใส่ถุงนะพี่น้องนะคะ หรือ จะใช้ห่อถุงแล้วห่อหุ้มด้วยใบตองอีกหนึ่งชั้นก็ได้เนาะอยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่เราจะทำการ แล้วก็นึ่งข้าวนั่นแหละให้หอมจะนึ่งข้าว นึ่งข้าวเพื่อเอาไว้ แช่น้ำแล้วก็มาปั้นเนาะแล้วก็ต้มเกลือให้มันสุก แล้วก็มาคั้นตำใส่กระเทียมพี่น้องเตรียมขั้นตอนในการคั้นแหนมหมู ตอนนี้ก็คือนึ่งข้าวเหนียวนำ มันต้องมีข้าวแต่ว่าข้าวเนี่ยเราแช่ใหม่ๆเลยนึ่งใหม่ๆเนาะนี่ข้าวที่แช่ใหม่ๆนะคะแช่เมื่อเช้านี้เนาะ อยู่ที่3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วเนาะนะคะนึ่งได้นะคะ3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วนึ่งได้แล้วเนาะนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้าเนาะมาเข้าไว้จนว่าบ่ายได้แล้วนี่บ่ายโมงบ่ายสองเข้าไปแล้วเนาะได้แล้วแหละ4-5ชั่วโมงเนาะนะคะได้แล้วเนาะสำหรับทำเป็น ปั้นเฮาสิปั้นข้าวแช่น้ำไว้แล้วเฮาก็มาคั้นน้ำออก เฮาก็เอาข้าวมาตำใส่กับ กระเทียม แล้วก็ ห่อพริกใส่แล้วก็ใส่หนังหมูเนาะพี่น้องนี่หนังหมูแล้วก็จะเป็นฟักเนื้อใส่เนาะนี่ยายหอมซื้อเนื้อกับหนังมา200เนาะนะคะนี่ บ่ถึง200ดอก200ทอนอยู่จักบาทเนาะมื้อนะ10บาทหรือ20บาทนี่แหละจำบ่ได้เนาะ180 200บ่ถึง200ดอกมั้งน่าจะ180นี่ล่ะบ่ถึง200ดอกนะคะ นั่นแหละนะคะประมาณนั้นเนาะเราก็จะมีเกลือแล้วก็มีกระเทียมเนาะมันจะลงทุนอยู่ที่ประมาณ200เนาะแล้วก็มี ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวของเฮาเองเนาะนะคะหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องนะคะ จริงๆแล้ว <coughs> เราไม่ได้ลงทุนเยอะหรอกถ้าเราจะทำแบบไม่เยอะเนาะยายหอมจะใช้วิธีบ่คั้นดอกนะคะยายหอมจะใส่วิธีตำเอาเลยตำใส่ครก เดี๋ยวสิมีวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งยายหอมจะตำใส่ครกจุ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 กให้มันเข้ากันเหนียว แล้วก็ปั้นเป็นก้อนเนาะ ใส่เกลือใส่ผงนัวนิดๆหน่อยๆนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ ความแซ่บลงไปในหั่นก็คือถ้ามันมีข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวนึ่งเนี่ยที่เรานึ่งเนี่ยเราไปแช่น้ำเนาะแล้วก็ซาวขึ้นมาแล้วก็ปั้นตำใส่กับกระเทียมเนาะพี่น้องนะคะ ใส่กระเทียมเนาะ กระเทียมเนาะนี่กระเทียมแล้วก็เกลือเนาะ แล้วก็เราก็จะซอยหนังหมูนี่ซอยหนังหมูออกแล้วก็ฟักเนื้อ คลุกใส่ครก เกลืออยู่ไหนเนาะเกลือถุงแพ็คใหญ่เราซื้อมาแล้วนะ เกลือห่อใหญ่เราซื้อมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเวลาทำเดี๋ยวยายหอมจะย่างไปเบิ่งว่าได้หยิบเกลือมาบ่เนาะใส่เกลือแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องอย่าใส่เกลือแบบเค็มเด้อนะคะ ใช้เกลือนี่ไงนี่ไงเกลือ เกลือแบบนี้เนาะนะคะ อย่าใช้เกลือที่เป็นเกลือไอโอดีนเด้อมันสิเค็ม เกลือตัวนั้นเฮ็ดให้อาหารเค็มอย่าทำนะคะ เกลือตัวนั้นไม่ใช้ไม่ได้สำหรับการทำอาหารมันจะเสียแล้วก็ แม้แต่กระทั่งการทำน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำก๋วยจั๊บอย่าใส่เกลือแบบนั้นน้ำโจ๊กนะคะ มันจะทำให้เค็มเกลือตัวนั้นคือสำหรับ ใส่นิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่เป็นโรค หรือ ข้อพอกข้อหยังเกลือไอโอดีนเนาะอันตัวนั้นคือตัวสี ที่หลวงเพิ่นแจกนะมันบ่แม่นเกลือที่จะมาเฮ็ดอาหารตัวนั้นมันจะเฮ็ดให้มันเค็ม แล้วก็อาหารบ่เป็นบ่บูดนั่นง่ายแล้วก็เสียรสชาติคือมันเค็ม ขนาดคนที่เขาขายโจ๊กนะยายหอมยังรู้เลยนะว่าร้านไหนที่ใส่เกลือแบบนั้นเนาะ มันจะไม่ได้รสชาติมันจะออกเค็มๆนะคะ ถ้าเราจะทำอาหารแบบนี้เนาะ เราต้องใช้เกลือธรรมชาติของเราเกลืออนามัยนะคะ เกลืออนามัยต้มสุกนะคะ ไม่ใช่เกลือดิบเนาะเกลือแบบ เกลือแบบนั้นก็ไม่ได้เด้อเกลือเค็มๆนะอย่าเอาเด้อพี่น้องนะคะมันไม่เหมาะนะคะ มันบ่เหมาะนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเกลือที่ผ่านเนาะมันก็จะโอเคนะคะเอาบ่ใส่หลายดอก ถ้าใส่หลายมันก็สิเฮ็ดให้น่านัว มันจะเค็มเค็มมากแล้วก็ น่านสมสมแหนมน่านเป็นนะคะ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันแดดมากๆเนาะบ่ายของวันพรุ่งนี้นะคะ เริ่มจะ ชิมดูได้แล้วเนาะจริง ๆ มันจะอยู่ที่2วันทำแหนมส้มวันที่2คือกินได้เลยเนาะ แต่แล้วแต่คนนะคะ แต่ถ้ามันเปรี้ยวนะคะ ถ้ามันแดดมากๆ มันก็จะเป็นในวันนั้นเลย คั่นให้เป็นคามือก็ได้เด้พี่น้องเคยมีคนเว้าอยู่ว่าคั่นให้เป็นคามือก็เป็นได้เฮ็ดแหนมคือแบบ แป๊บเดียวแล้วมันจะเป็นได้เลย แต่เราก็ไม่อยากทำเนาะเราอยากใช้วิธีแบบข้ามคืนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละนะคะทำแหนมทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันเป็นก่อนเนาะแล้วเวลาเราสิกินจั่งซี้นะคะ เราก็ให้มันเป็นก่อนมันส้มก่อนเนาะแล้วก็หรืออยากจะทอดอยากจะอิหยังเราก็เฮ็ดอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะแหนมตุ้มแหนมหยังเราห่อใส่ถุงเขาเอิ้นว่าแหนมตุ้มเนาะแต่ถ้าเราจะใส่ใบตองก็สามารถทำได้เพราะใบตองเราก็เยอะอยู่เนาะ บางทีเราอาจจะทำครึ่งหนึ่งเป็นแหนมตุ้มครึ่งหนึ่งอาจจะทำเป็นแหนมใบตองนะคะสำหรับห่อเนาะ ก็จะทำใส่กระเทียมนะคะ เตรียมมาเนาะนะคะกระเทียม ตำกระเทียมหลายๆบดใส่ตำกระเทียมแล้วก็คั่นข้าวคั่นเกลือเนาะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ใส่แหนมใส่หมูแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่หนังหมูนะคะ เป็นอาหารของคนอีสานที่ชอบ จริงๆแล้วมีกับข้าวเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่อยากกินเนาะไข่ก็ซื้อมาเป็นแผงละ เส้นก๋วยจั๊บก็ซื้อมาไว้เส้นวุ้นก็ซื้อมาไว้แคบหมู หมูหยอกหมูยอก็มีหมดล่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าสิเฮ็ดแหนมไว้กิน เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เวลาที่เราเบื่อๆ อาหารน่ะ มีความรู้สึกว่าซื้อเข้ามากินล่ะ อันสองอันหน่อยๆ น่ะ มัน พี่น้อง ทำเนาะ ทำไว้ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็ไปคลุกเคล้าทำ เวลาเราอยากหรืออะไรเราก็จะทำอย่างนั้นเนาะ บางทีเราก็อาจคลิปจี่ข้าว ใส่อะไรให้พี่น้องได้รับชม ไก่ก็หลายๆ ไก่น้อยหลาย เข้ามาวนครัว คันเห็นเฮาเฮ็ดกับข้าวมันสิเข้ามาวน เพราะว่ามันคิดว่าเฮาล้างถ้วยล้างชาม เพราะมันจะมากินเศษอาหาร จริงๆ เราทำ ไม่ได้ทำหรอก เราซักผ้าทำอะไรนี่แหละ แต่เขาก็จะมาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา <laughs> เมื่อกี้นี่ก็ไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะ ถ่ายอีกัวน่า อีกัวน่าตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนะคะ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ ส่ำขาโต้ยขาแข้งพุ้นละ มันตัวใหญ่ นี่ถือว่าน้อยเด้นี่ นี่ถือว่าน้อยเนาะ ตัวใหญ่ อีกัวน่า ไข่ไก่ หรือไก่น้อย อีกัวน่านะ ตัวน้อยๆ ที่เพิ่งคลอดจั่งซี้ มันจั่งซี้ มันเผลออยู่ในฮังจั่งซี้ แบบว่า หรือไข่ที่ว่าแม่เขาไข่ไว้จั่งซี้เนาะ หรือที่เผลอๆ นั่นล่ะ เขาก็จะไปจอบกินนั่นล่ะนะคะ อยู่ในซุ่มในหยังที่แบบว่าเผลอนะคะ คันเผลอเลอเขาก็จะมาหาลักกินเนาะ หรือว่ามันก็กินใบไม้นำหั้นล่ะ ส่วนหนึ่งเนาะ มากินใบตองเอย ใบหยังเอยของเขาหั่นล่ะ ธรรมชาติเนาะ กินกล้วย กินอิหยังของเขา นี่เฮาก็นึ่งข้าวเนาะ เตรียมที่สิทำการแล้วว่าซักผ้าพร้อมเลยพี่น้อง ปั่นผ้าวุ่นๆ อยู่พุ้น โอ้ เวียกหลายคักแต่ละมื้อละมื้อพุ้น <laughs> งานหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยววันจันทร์สิพาน้องข้าวหอมไปถ่ายบัตรประชาชนอายุ 7 ขวบ ก็เลยเอาเฮ็ดคลิปไว้แน่นั่นล่ะพี่น้องนะคะ เพื่ออาหารนะคะ เฮามาสายอาหาร สายมู <laughs> สายอาหาร สายอาหารการกิน แล้วก็สายเที่ยวเนาะ เราก็พารวยแอบแฝงนิดๆ หน่อยๆ เนาะ โอ้ย พารวยมื้อนั้นพี่น้อง ยายหอมฝันเห็นป้าควรเนาะ ป้าควร คนรักเกษตรน่ะ เว้าก็เล่าอยู่ แต่ว่าลืมถามอายุลาว ว่าฝันว่าลาวได้เหรียญ 5 เหรียญเด้งขึ้น เด้งขึ้น เด้งเป็นเลข 5 เนาะ บาดนี้ป้าควรลาวก็ว่าอยู่ มี 5 แล้วว่า อายุลาว 59 ปีพี่น้อง เสียดายแฮง ลาวว่าลาว 58 กำลังสิ 59 ว่าซั่นลาวว่า ถ้าซื้อสองตัวนี้คือเรียบร้อยเนาะนะคะ เสร็จโรงเรียนจีนเลย ทุกอย่างก็เป็นแนวทาง มันผ่านมาแล้วล่ะ มันบ่ออก มันออกผ่านไปแล้วจั่งมาถามอายุกัน คือเพิ่นเข้ามาในไลฟ์ตอนที่เฮาเลขออกแล้วล่ะจั่งถามกันเนาะ มันก็เป็นแค่แนวทางล่ะ มันก็ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อน สิฝันหยังอีกก็สิเว้าสู่ฟังอยู่เนาะ ลืมถามอายุป้าควรมื้อนั้น แต่ว่าก็ละคิดว่า 5 น่ะมีแน่นอนนะคะ แล้วก็ 6 มีแน่นอน ก็ยังไปจับเอา 6 อื่นเนาะ บ่แม่น 65 ทั้งที่ตัวเองก็มั่นใจ มี 5 มี 5 ก็พูดอยู่ว่าเลขมี 5 มี 5 ก็พูดอยู่เนาะ แล้วก็ว่าจะเอามาจับใส่จังเอากันอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อนเนาะ ทุกสิ่งเป็นเพียงแนวทางนะคะ บ่ทันได้ฝันดอก มันผ่านไปแล้วงวดที่แล้วเนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแนวทาง เวลาเฮารับชมรับฟังหยังมา เฮาก็พอดีเขาเจ้าก็ว่ามันออกใส่ทะเบียนรถนักเรียน จักจริงเท็จส่ำใดเฮาก็บ่รู้เนาะนะคะ เพราะเฮาบ่ฮู้ทะเบียนนักเรียนเนาะนะคะ มื้อนั้นรถไฟไหม้นะคะ รถนักเรียนไฟไหม้เนาะ จักมันแม่นตัวใดนะคะ บ่มั่นใจนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะคะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใด เฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะนะคะ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะนะคะ โชคดีมีความสุข ตอนนี้นึ่งข้าวเนาะ เนี่ยข้าวกำลังจะขึ้นเม็ดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวข้าวสุกเฮาก็จะคั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ซักผ้าอยู่เด้อ ก็ให้มันเย็นก่อนเนี่ย เดี๋ยวยายหอมจะฟัก แล้วก็หั่นซอยๆๆ แล้วก็มาเฮ็ดคลุกเคล้าใส่กัน แต่ว่าตอนนี้คือตั้งคลิปไว้ก่อน เพราะว่ายายหอมจะตากปั่นผ้ามันใส่แดดเนาะ ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะนะคะ โชคดีมีความสุข เดี๋ยวยายหอมจะเฮ็ดคลิปอีกหนึ่งครั้งเนาะนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะเจ้าของบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเนาะนะคะ เผื่อมีฝนตกฟ้าฮ้อง เฮาก็สิมาอัปเดตเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะ ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากมายค่ะ